รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นทางผู้แทนปี 2 เดินหน้าตามหาผู้แทนขวัญใจประชาชน เข้มข้นไปกับภารกิจ เกาะติดทุกปัญหาชาวบ้าน มาร่วมขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทย เพื่อสร้างโอกาสใหม่ไปด้วยกัน กับหลากหลายมุมมองการเมือง จากผู้แทนมหาชนทุกทิศทั่วไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทาง ผู้แทนสัปดาห์นี้ลงพื้นที่มาที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับวันนี้ผมมีนัดกับสสคนรุ่นใหม่ครับกับบทบาทการเป็นผู้แทนราษฎรที่อาสารับใช้พี่น้องในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเขต 4 เป็นสมัยแรกครับส่วนจะเป็นใครท่านผู้ชมตามผมไปครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันไปกันเลยครับ สวัสดีครับสสแอร์กิติพลครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ขอเยือนพื้นที่เขต 4 นครปฐมนะครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้เรายืนกันอยู่ที่ตลาดเก่าบางเลนนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับเป็นตลาดที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับของพี่น้องในอำเภอบางเลนโดยเฉพาะทางด้านหลังเรียกอะไรนะครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับ นี่เป็นสะพานใหม่ครับสะพานแขวนครับที่เอาไว้ข้ามระหว่างฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกด้วยครับ
ครับอยู่บริเวณแม่น้ำท่าจีน
ใช่ครับ
นะครับอำเภอบางเลนต้องบอกว่าเป็นเมืองเกษตรนะเป็นอำเภอที่ทำเกษตรกรรมเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเมืองเกษตร ใช่ครับราวๆ 90% ก็จะทำเกษตรกรรมแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีนาปรังด้วยนะครับกว่า 150,000 ไร่เลยนะครับที่ปลูกทั่วบางเลนเลยครับ
ครับ ถามถึงพื้นที่เขต 4 นครปฐม
ครับ
ของสสแอร์กิติพลบ้างครอบคลุมอำเภอไหนบ้างครับ
ครับก็มีทั้งอำเภอบางเลนครับอำเภอดอนตูมแล้วก็กำแพงแสน2ตำบลคือสระพัฒนาและตำบลห้วยม่วงครับ
ครับ เห็นบอกว่าสสแอร์กิติพลเป็นลูกหลานของชาวบางเลน
ใช่ ใช่ครับก็ตั้งแต่ทวดครับก็คือเตี่ยของย่าผมก็มาเป็นชาวจีนครับที่มาอพยพมาแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บางเลนนี่เลย
ครับ
อา
แล้วก็มีโอกาสไปเรียนที่กรุงเทพ
ใช่ครับก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับหลังจากนั้นก็มีความตั้งใจที่อยากจะเป็นผู้แทนราษฎรก็เลยมาเป็นผู้แทนในวันนี้ครับ
สนใจการเมืองตอนไหนอ่ะ
อ๋อจริงๆถูกปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับเรียนมหาวิทยาลัยครับด้วยความที่เราเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยเป็นมหาลัยการเมือง
เรียนคณะอะไรฮะ
เรียนคณะศิลปศาสตร์ครับผมเรียนที่ท่าพระจันทร์
ครับ
ก็ได้ซึมซับบรรยากาศที่ท่าพระจันทร์เพราะเป็นแหล่งที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญทางการเมืองด้วยเราก็เลยชื่นชอบการเมืองหลังจากนั้นเราก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆแล้วก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองในระดับสสครับซึ่งจริงๆสสทำอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย
วันนี้ก็มีโอกาสเป็นผู้แทนนะ
ครับ
รับใช้ที่เขต 4 นครปฐม
ครับผมครับ
นะสนใจงานทางด้านไหนเนี่ย
ก็จริงๆ ถ้าพูดถึงบางเลนเนี่ยต้องพูดถึงแม่น้ำท่าจีนก็คือเรื่องน้ำครับ
ครับ
ก็ผมมาตั้งใจจะผลักดันนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำด้วยเรื่องน้ำท่วมบางเลนรวมถึงน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรด้วยนะครับหน้าที่น่าสนใจคือนครปฐมเนี่ยเป็นพื้นที่ชลประทาน
ครับ
100% ครับแต่ก็ยังมีอุปสรรคในทางด้านการใช้น้ำอยู่ผมก็เลยโชคดีที่ได้อยู่ในกรรมาธิการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
ครับ
ผมก็เลยได้นั่งในตำแหน่งเลขานุการของคณะกรรมาธิการก็ถือว่าโชคดีที่ได้ทำงานผลักดันในเรื่องของน้ำได้อย่างเต็มที่ครับผม
ก็เรื่องการบริหารจัดการน้ำถือเป็นเรื่องสำคัญในพื้นที่
ครับผม ใช่ครับ
นะฮะเพื่อเรียกว่าดูแลพี่น้องเกษตรกรด้วย
ใช่ครับน้ำคือชีวิตเลยครับเพราะว่าเรารู้ว่าเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่และเป็นโครงสร้างที่ทั้งประเทศจะต้องได้รับการพัฒนาแก้ไขครับแต่ที่เป็นอุปสรรคมากๆคือปัญหาเรื่องน้ำท่วม
ครับ อ๋อน้ำท่วมเหรอฮะ
ในฤดูน้ำเพราะว่าบางเลนเนี่ย
อ๋อ
เป็นพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำท่าจีนเนี่ยแม่น้ำท่าจีนมันก็จะไหลออกมาจากตั้งแต่ชัยนาทนะครับลงมาที่สุพรรณบุรีแล้วก็ผ่านนครปฐมลงปากท่าที่สมุทรสาคร
ครับ ใช่
ก็เป็นแม่น้ำสายสำคัญแต่เนี่ยจุดนี้มันยังเป็นจุดที่ยังไม่ได้รับการพัฒนามากนักเราก็ตั้งใจว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการไปพูดแทนพ่อพี่น้อง พูดแทนในสภาว่าผลักดันการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมในพื้นที่ให้ได้ครับ
ก็เป็นเรื่องที่สสแอร์กิติพลก็พยายามจะสะท้อน
ครับผม
นะเรื่องต่างๆของปัญหาของพี่น้องในพื้นที่
ครับ ครับ
ไปหารือในสภา
ครับ
นะฮะไปติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องนี้
ใช่ ครับครับตลอด2ปีที่ผ่านมาก็มีการบรรเทาลงนะครับบรรเทาเรื่องน้ำท่วมลงแต่เราประมาทไม่ได้ครับตอนนี้มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นนะครับจากที่เคยท่วมนานก็จะท่วมให้มันน้อยลงจากที่ท่วมน้อยลงก็จะให้ไม่ท่วมเลยให้ได้
ครับ การบริหารจัดการน้ำสำคัญมากนะครับ
ครับผม
เรื่องของสาธารณูปโภคถนนหนทางในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างล่าสุดครับมันจะมีเส้นชื่อว่าบางเลนดอนตูมครับมันจะเป็น3296จะเป็นเส้นที่เชื่อมต่อระหว่าง2อำเภอครับทุกวันนี้ครับเราก็ผมก็ได้พูดในผลักดันในสภาผู้แทนราษฎรจนปัจจุบันนี้ก็คือต้องขอบคุณทางแขวงหน่วยงานนะครับคือกรมทางหลวงณวันนี้คือเป็นผลงานที่เราผลักดันได้ก็คือถนน3296ครับบางเลนดอนตูมตอนนี้ทำได้แล้วครับ
พื้นที่บางเลนเองก็เป็นเมืองเก่านะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตลาดเก่าๆที่มีเสน่ห์ตลาดน้ำก็มีเยอะใช่ไหมฮะที่เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับตลาดน้ำวัดลำพญาครับตลาดบางหลวงครับรศ122อันนี้ก็เป็นตลาดเก่าที่มีมนต์เสน่ห์มาก
ครับ ฮะบางตลาดอย่างที่สสเล่าเนี่ยเป็นตลาดเก่าแก่เป็นร้อยปีนะเป็นเสน่ห์ของชุมชนที่คงอยู่นะแล้วรอนักท่องเที่ยวมาเยี่ยม
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
มาเที่ยวกันใช่ไหมฮะหมายถึงอยากจะส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนแบบนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับนะครับเรามีของดีแต่เราอยากโชว์ออกไปให้คน ทั่วไปได้เห็นด้วยครับ
ครับโอ้น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลงพื้นที่เขต4นครปฐมครับกับสสแอร์กิติพลครับในหลายพื้นที่ด้วยกันนะฮะท่านผู้ชมตามผมตามสสแอร์ไปเดี๋ยวตามกันไปครับ
ครับ น้ำคือชีวิตเลยครับเรารู้ว่าเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่ยังเป็นปัญหาอยู่และเป็นโครงสร้างที่ทั้งประเทศจะต้องได้รับการพัฒนาแก้ไขครับ
ผมตามสสแอร์กิติพลครับลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้เราอยู่กันที่ตลาดบางหลวง
ครับผม
รส112นะที่อำเภอบางเลนนะสสนะ
ครับ ครับผม
จุดนี้เห็นบอกว่าเป็นตลาดชุมชนเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นตลาดที่มีเสน่ห์ด้วยเพราะว่าเนี่ยเป็นตลาดที่มีอายุเป็น100
ครับ
ปีแล้วแล้วก็ในอดีตเนี่ยมันเป็นท่าที่ขนส่งสินค้า
โอ้ อ๋อ
แต่ปัจจุบันเนี้ยคือเขาก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะ
เห็นบอกว่าเป็นตลาดเก่าแก่ของพี่น้องชาวจีน
อาใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมฮะสมัยก่อนที่มาอยู่ตรงเนี้ยบริเวณแม่น้ำท่าจีนนี่แหละ
ใช่ครับใช่
เขาค้าขายกันเป็นวิถีชุมชนเดิมใช่ไหม
ใช่ๆ
ครับเมื่อก่อนเห็นบอกว่าก่อนโควิดคนเยอะนักท่องเที่ยวมาจาก
อาใช่ๆครึกครื้นมาก
เยอะแยะเลย
สายทุกๆแต่ละที่เลยทุกที่เลยจะมาเที่ยวที่นี่เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมากแล้วก็เรียกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ครับ สสแอร์กิติพลเป็นผู้แทนในพื้นที่นะ
ครับ
อยากจะส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจชุมชน
ครับ
เรื่องของการค้าการขาย
ใช่ครับ
นะฮะให้พี่น้องในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
จากการท่องเที่ยวนั้นเดินชมหน่อยนะมีร้านไหนร้านเด็ดน่าสนใจว่าสสตามเลยครับ
ใช่ อาได้ ได้เลยครับครับ
ที่นี่ขนมอร่อยหลากหลายร้านนะครับ
อาใช่ครับ
มาที่ร้านแรกนะฮะสสแอร์ครับนะฮะร้านข้าวเหนียวปิ้งนะขายมาตั้งแต่สมัยแม่แล้วเหรอครับพี่
แม่ค่ะ รุ่นแม่แล้วค่ะ
อา
ขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่ตี 3ยัน 6 โมง 6 โมงเย็น
6 โมง
6 โมง
แต่
เย็น
เย็นนะ
ถ้าเกิดหมดก่อนก็จะกลับก่อน
น่ากินมากเนี่ยฮะผมเป็นลูกค้าแล้วนะครับกาแฟโบราณก็มีนะ
อา ใช่ครับ อานี่ก็เหมือนเป็นสภากาแฟเหมือนกันที่เราจะมารวมตัวนั่งพูดคุยกันอะไรอย่างงี้
ครับ อ๋อเช้าเช้าใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยครับเนี่ยอยากจะนำเสนอมากเลยครับร้านนี้อร่อยมากนะครับ
<laughs> ฮะเหรอฮะโอ้โห
เรียกว่าถ้าไม่จองไว้นี่หมดตลอดผมต้องโทรมาจองตลอดครับ
เหรอครับ <laughs> ขายอะไรบ้างเนี่ยพี่
มีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็ข้าวขาหมู
เหรอฮะ โอ้ขายทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ครับโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะวันหยุดเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ก็พอมีคนเยอะหน่อย
ป้าก็ทำอยู่เนี่ยทำสดทำใหม่เลยนะเนี่ยโอ้ทำมานานยังครับของเรา
อ๋อทำตั้งแต่รุ่นแม่ทำมาเกือบ60 ปีแล้วค่ะ
60 ปีแล้วสอ
โอ้โฮเห็นไหม ของดี
โอ้ร้านเก่าแก่มากถ่ายทอดกันรุ่นสู่รุ่นนะครับ
อานี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ
โอ้
อานี่ก็เคยมาทานอยู่ได้เลย
เนี่ยดู ท่านใดที่มาเที่ยวตลาดบางหลวงนะครับเนี่ยฮะ
อา
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะครับตลาดบางหลวงรส112แห่งนี้ต้องบอกว่าโอ้เพลิดเพลินมากสสแอร์ครับนะฮะมีขนมมีข้าวของให้ช้อปปิ้งหลากหลายมากเลย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ๆ
ใช่ไหมฮะเป็นวิถีดั้งเดิมของพี่น้องชาวจีนโบราณนะฮะที่อยู่ร่วมกันนะแล้วก็ยังอนุรักษ์นะฮะเรื่องของบ้านไม้แบบสองชั้นแบบเก่าเนี่ยสวยงามมากบรรยากาศดีเพราะอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ อาใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะฮะ
ร่มเย็นด้วยนี่อากาศเย็นมากเลยครับถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนก็ตามอืม
ครับเปิดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์
จริงจริงๆเปิดทุกวันครับแต่ถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาก็คือส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์เนี่ยร้านจะคือเต็มเลยจะมากันเต็ม
อ้าวเหรอฮะ สสแอร์กิติพลเชิญหน่อยสิครับนักท่องเที่ยวนะไม่ว่าจะนครปฐมจังหวัดใกล้เคียงทั่วประเทศที่ชมเส้นทางผู้แทนทางช่อง
อา ครับ
9อยู่เนี่ยนะฮะอยากมาเที่ยวตลาดที่นี่ฮะเชิญหน่อยครับ
ครับก็เรียนเชิญครับตลาดบางหลวงรส122นะครับเป็นตลาดที่มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับที่สำคัญคือมีของกินอร่อยๆเยอะแยะเลยนะครับรวมถึงมีบรรยากาศดีๆนะครับให้มาเช็คอินถ่ายรูปกันด้วยครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับที่อยู่ใกล้เคียงครับรวมถึงมาจากทั่วประเทศเลยก็มาเที่ยวที่บางเลนได้ครับที่ตลาดนะครับบางหลวง122แห่งนี้ครับผม
ครับก็เที่ยวสนุกเพลินอิ่มท้องด้วยนะครับแล้วที่สำคัญส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนะ
ครับ ใช่ครับ
ในพื้นที่ให้พี่น้องมีอาชีพมีงานทำ
ครับ
นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้แทนพยายามทำอยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวตามภารกิจสสแอร์กิติพลไปในจุดต่อไปเดี๋ยวตามไปครับ
ครับ
ผมกับสสแอร์ครับเรายืนอยู่บนสะพานแขวนนะฮะข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับบริเวณตลาดเก่าบางเลน
ใช่ครับ ใช่ครับ
จุดนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ใหม่แห่งใหม่ของใจกลางบางเลนใช่ครับเพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วเลยครับผม
<laughs> เพิ่งเปิดเลย ครับ สวยงามมากเลยสส
ใช่ครับก็เรียกว่ามาชิมบรรยากาศก็คือเนี่ยตรงนี้นะครับเราก็จะได้เห็นแม่น้ำท่าจีนไหลผ่านมาตั้งแต่
จากไหนเนี่ย
ทางตอนเหนือครับนั่นก็คือฝั่งนั้นจะเป็นเลยไปจะเป็นสุพรรณบุรีครับแล้วก็ไหลมาทางอำเภอตำบลบางหลวงแล้วก็ไหลลงมาเรื่อยบางไทรป่าครับหลังจากนั้นก็ทางนี้ครับจะมุ่งหน้าสู่สมุทรสาคร
ครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเรียกว่าพักผ่อนหย่อนใจตอนเย็นๆ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะจะมีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นี่แหละมาเดินเล่นมาออกกำลังกาย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับผม
นะฮะสันทนาการได้เลยใช่ไหมเหมาะมากเลย
ใช่ครับ ก็กำลังจะเปิดอย่างเป็นทางการแต่คือทำมีการทำพิธีเปิดไปแล้วแต่ตอนนี้อาจจะรอส่งมอบแล้วก็จะเปิดอย่างเป็นทางการได้ครับ
ครับ แล้วที่สำคัญประโยชน์ก็คือการสัญจรไปมา
ใช่ครับระหว่างเนี่ยอาจจะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็เป็นรถขนาดเล็กครับที่สัญจรข้ามไปครับไม่ต้องไปอ้อมทางไกลด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นกรมโยธาธิการและผังเมืองเขาจะดำเนินการมาสร้างให้
ครับ จริงๆมีอีกจุดหนึ่งใช่ไหมฮะ
มีจุดครับก็จะเป็นที่ตำบลลำพญาครับ
ครับ
จะเป็นจุดของเทศบาลลำพญาก็ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานแขวนเหมือนกันก็ใช้สัญจรเหมือนกันครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือคนริมน้ำท่าจีนเมื่อก่อนนะครับก็คือพายเรือข้ามไปข้ามมาแต่พอไม่พายเรือแล้วเราก็ต้องมีสะพานให้สัญจรไปมาครับผมเช่นกันแล้วก็จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกสะท้อนคือเรื่องแม่น้ำท่าจีนด้วยครับแม่น้ำจีนเนี่ยเป็นแม่น้ำสายรองครับก็คือเลียบมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาครับมันถูกแยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาจุดประสงค์หนึ่งก็คือจริงๆมันเป็นการระบายน้ำด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ อ๋อ ครับ
น้ำเนี่ยจะไหลออกตั้งแต่ ชัยนาทนะครับก็คือตัดจากออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ชัยนาทนะครับแล้วก็ไหลลงสมุทรสาครครับแต่จุดหนึ่งที่ผลักดันพยายามผลักดันคือการแก้ไขปัญหานะครับในแม่น้ำท่าจีนในส่วนตอนกลางครับอย่างคืออำเภอบางเลนเนี่ยเป็นตอนกลางของแม่น้ำท่าจีนครับ
ใช่ ครับ
จะเกิดน้ำเอ่อล้นตลอดเวลานะครับก็เลยต้องผลักดันให้มีการขุดลอกคูคลองอยู่บ่อยครั้งครับเพื่อการระบายน้ำที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงที่มีฤดูน้ำเนี่ยช่วงประมาณกันยาตุลานะครับพฤศจิกายนเนี่ยจะมีน้ำท่วมนะครับ
อ๋อ
สูงขึ้นมาครับอย่างน้อยประมาณ2เมตรนี่เลย
ที่เห็นรอยเก่าอยู่นี่นะนี่คือรอยที่น้ำท่วมเดิมๆ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ตรงนี้ก็ต้องช่วยผลักดันกันแก้ไขเหมือนกันครับในการจัดการน้ำให้มันดีขึ้นครับผมเรียกว่ามันเป็นคอขวดของแม่น้ำท่าจีนเหมือนกันในจุดของบางเลนครับ
ครับ อ๋อปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างท่วมไหม
ก็ดีขึ้นดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
คือพ่อแม่พี่น้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดีขึ้นครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องขอบคุณหน่วยงานครับทางสทนช.ด้วยชวนกรมชลประทานด้วยนะครับที่จัดสรรจัดการการจราจรทางน้ำได้ดีขึ้นด้วย
อ๋อ ครับรวมถึงการทำเขื่อนทำผนังกั้นน้ำ
ครับ ตามพนัง ต่างๆด้วยครับของแนวทางที่ท้องถิ่นครับเขาดำเนินการด้วยก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ ครับเวลามีเทศกาลอะไรต่างๆนะเทศกาลสงกรานต์อะไรเนี่ยที่นี่เหมาะนะสส
เหมาะมากครับแล้วก็อย่างล่าสุดก็จะมีงานศาลเจ้าไงปลายปีที่ผ่านมาผมก็ได้มาร่วมด้วยก็สนุกเหมือนกันครับบรรยากาศก็มีไฟตรงนี้มีติดไฟเนี่ยไฟสะพานจะสวยงามมากในยามค่ำคืนก็อย่างที่บอกคืออำเภอบางเลนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสายน้ำจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสะพานเรื่องถนนเรื่องอะไรก็ต้องผ่านเรื่องสายน้ำก็คือแม่น้ำท่าจีนตรงนี้ครับครับ
ครับ เดี๋ยวตามภารกิจของสสแอร์กิติพลไปในจุดต่อไปครับ
จุดหนึ่งที่ผลักดันพยายามผลักดันคือการแก้ไขปัญหานะครับอำเภอบางเลนเนี่ยเป็นตอนกลางแม่น้ำท่าจีนครับจะเกิดน้ำเอ่อล้นตลอดเวลานะครับก็เลยต้องผลักดันให้มีการขุดลอกคูคลองอยู่บ่อยครั้งครับเพื่อการระบายน้ำที่ดีขึ้น
ผมตามสสแอร์กิติพลลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้เราอยู่ตรงบริเวณนาข้าวเลยนะครับ
ครับผม
นะครับอยู่ที่ตำบลบางเลนนะครับ นาข้าวของ ลุงแป๊ะนะฮะนะครับหมายชาวนาทั้งชีวิตเลยนะลุงแป๊ะเนี่ยนะครับสสเรื่องของการทำเกษตรเนี่ยในพื้นที่เขต4เนี่ยทำกันเยอะมาก โดยเฉพาะนาข้าวนะ
เยอะมากครับเฉพาะอำเภอบางเลนอย่างเดียวเนี่ยประมาณแสนกว่าไร่ครับ150,000 ไร่
โอ้โห
ก็กินพื้นที่เกือบๆทั้งอำเภอเลยครับ
นะ
ใช่
เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีเนี่ยก็คือการเกษตรดีราคาข้าวดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ราคาผลผลิตทางการเกษตรดี
ครับ
ชีวิตพี่น้องเกษตรกรถึงจะดีใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
ฮะ เห็นยังไงบ้างพี่น้องก็สะท้อนกับสสยังไงบ้างปัญหาเรื่องการเกษตรเนี่ย
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราคาครับเดี๋ยวให้ทางลุงแป๊ะ เล่าก็ได้ครับว่าราคาเป็นยังไงตอนนี้เนาะ
ครับ ลุงแป๊ะทำนามากี่ปีแล้ว
ก็ตลอดชีวิตที่มีอยู่เนี่ยครับ50 กว่าปี
<laughs> ทำมาทั้งชีวิตเลยตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะก็รับช่วงกันมานะครับเพราะว่าพื้นที่มันก็เหมาะกับการทำนาใช่ไหม
ใช่ครับ ทำอื่นไม่ได้หรอกครับเพราะมันเป็นพื้นที่ลุ่มชุ่มน้ำครับ
ครับ
ปลูกกันข้าวอะไร
กข41ครับ
อ๋อเห็นบอกปีหนึ่งได้ตั้ง4 ครั้งนะ
สี่รอบแล้วก็ดินมันไม่ค่อยได้พักแต่ทีนี้ว่าพอดินไม่ได้พักเราก็ต้นทุนสูงครับ
4 รอบเลย ต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้น
ใช่ครับ
ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรง
ค่าปุ๋ยค่ายาขึ้นหมด
ขึ้นหมดเลย
ครับ
นะฮะสิ่งที่เกษตรกรพี่น้องชาวนาจะอยู่ได้คือราคาข้าวที่เหมาะสมใช่ไหมเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมยังไง
ใช่ครับ หมื่นขึ้นนะอยู่ได้ครับ
ถึงจะอยู่ได้นะ
ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้มันเหลือ5-6 พัน5-6 พันแล้วถ้าฝนซ้ำลงมาปุ๊บราคามันก็จะลงไปอีกมันก็อยู่ไม่ได้อะครับเพราะมีความชื้นมีอะไรเข้ามามันโดนตัดทุกอย่างครับ
ความชื้น ความชื้นเยอะ
ครับ ฮะก็เป็นปัญหาที่สะท้อนมาผ่านทางสสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้เลย
ผมก็เคยยื่นเรื่องนี้ไปที่กรรมาธิการเกษตรด้วยไปแถลงที่สภาด้วยเรื่องราคาข้าวตกต่ำแล้วก็คิดว่า
ครับ
ในฐานะเป็นผู้แทนเนี่ยเรื่องนี้เป็นปัจจัยสำคัญและเป็นเรื่องสำคัญที่ผมมาทำงานมากที่สุดเลยเรื่องนี้คือทำงานเรื่องให้ต้นทุนต่ำลงนะครับแล้วก็ให้ราคาข้าวให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อพี่น้องชาวบางเลนเนี่ยรวมถึงเกษตรกรเนี่ยในพื้นที่เนี่ยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับเป็นปัญหาหลักมากๆนะครับเพราะว่าเรามีน้ำที่ดีแล้วมีต้นทุนที่ดีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เราก็ต้องมีพื้นที่เกษตรที่ดีด้วยนะครับในราคาที่ดีด้วยพ่อแม่พี่น้องจะได้อยู่ได้ครับ
ครับ
ยังดีใจที่ปีนี้ท่านสสได้ควบคุมน้ำได้ดีมากเลย
โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ
น้ำไม่ท่วมเหรอ
น้ำไม่ท่วมครับปีนี้
ปีก่อนๆมาท่วม
มันก็มีท่วมเป็นช่วงๆครับ
ก็บริหารจัดการน้ำไม่ให้น้ำท่วมก็ลดภาระให้กับ
ครับ
ดีมากเลยครับ
พี่น้องเกษตรกรเหรอสส
ครับ ครับใช่ครับก็อย่างที่บอกคือเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราทำงานในคณะกรรมาธิการน้ำเนี่ย
ครับ
คือเราได้ทำงานกับหน่วยงานจริงๆแล้วเราก็ได้ประสานจริงแล้วมันเกิดผลจริงๆอย่างที่ลุงแป๊ะบอกเลยว่ามันเกิดผลอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจหนึ่งเหมือนกันในฐานะเป็นผู้แทนราษฎรครับผม
ครับ นะฮะ
แต่ก็ต้องทำงานต่อเนื่องต่อไปครับมันมีโจทย์ความท้าทายไปเรื่อยๆครับผม
ครับ ฮะ
อีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ที่ชาวนาบ่นถึงกันมากที่สุดคือเรื่อง เรื่องฟาง
ฟางใช่
เราจุดฟางไม่ได้แล้วก็
ยังไงฮะ อ๋อ
บางที ผู้ที่มาซื้อฟางอ่ะคือพอปริมาณเยอะ
อืม
เขาก็ซื้อไม่ไหว
ตอนนี้ผมกำลังทำอยู่เหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้มันมีนโยบายมาห้ามเผาพอห้ามเผาเนี่ยพี่น้องก็คือรับมือกันไม่ทันนะครับปริมาณฟางในบางเลนเนี่ยมันก็ถล่มทลายเลยมันมากขึ้นนะครับคนความต้องการฟางมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ครับ ใช่ใช่ อืม ใช่เพราะพื้นที่เราเยอะ ครับ
มันทำให้เป็นอุปสรรคและเป็นปัญหามากๆนะครับพี่น้องก็ทำนากันไม่ได้ด้วยแล้วก็ต้องรีบเคลียร์ฟางแล้วก็ผู้รับซื้อก็มีจำกัด
อืม ครับ
ครับตรงนี้เดี๋ยวเรากำลังศึกษาอยู่ครับแล้วก็คิดว่าจะแก้ไขปัญหาเป็นโมเดลได้เหมือนกัน
อืมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหานะสสนะครับเพราะว่าพื้นที่ก็ห้ามเผานะเผาก็เกิดมลภาวะมลพิษเกิดขึ้นนี่แหละ
ครับผม ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับ
นะก็มีเสียงสะท้อน
อืม
เยอะมากใช่ไหม
ใช่ครับ
เรากำลังดูศึกษาเรื่องนี้อยู่กำลังหาแนวทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้แหละฮะ
ใช่ศึกษาเรื่องนี้อยู่ครับใช่หาแนวทาง ใช่ครับเพื่อไปพูดในสภาด้วยแล้วก็ให้รัฐบาลรับทราบปัญหาด้วยครับ
ครับ ผมกับสสแอนกิติพลครับเราอยู่กันที่ตลาดน้ำวัดลำพญาครับสสครับนะฮะเห็นบอกเป็นตลาดที่โอ้คนรู้จักกันละมากันทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะ
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้ก็คนเยอะมากเลยวันเสาร์ที่เรามาวันนี้
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นตลาดที่ขึ้นชื่อครับเพราะว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์นะครับในพื้นที่นะครับในอำเภอบางเลนนะครับที่พ่อแม่พี่น้องนะครับปลูกเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผักออร์แกนิกครับผลไม้ต่างๆ
อ่า อืม ครับ อ่า
นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าแปรรูปด้วยนะครับมาขายที่ตรงนี้เลยนะครับที่ตลาดน้ำวัดลำพญาครับ
ครับ ใช่ๆเมื่อกี้เห็นกล้วยโอ้กล้วยหอมหวีใหญ่มาก
อืม 50 บาทเอง
ไม่ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
เป็นคนในชุมชนที่ปลูกกันเองเป็นพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในบริเวณนี่แหละ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แถวๆตำบลลำพญานี่แหละ
ใช่ๆมันก็เลยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับเพราะว่ามันสินค้ามันของมันไม่แพงด้วยที่สำคัญคือมันมีให้เลือกเยอะมาก
อ่า ครับ ฮะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บอกคือได้อุดหนุนนะครับคนในพื้นที่คนในชุมชนด้วยนะครับอันนี้เป็นรายได้ที่สำคัญมากๆครับที่จะฟื้นฟูในอำเภอบางเลนครับก็คือตลาดน้ำวัดลำพญาครับผม
อ๋อ ครับ อืม ครับตลาดน้ำบริหารจัดการโดยวัดลำพญาสสแอร์กิติพลมาวันนี้ก็อยากจะส่งเสริมเรื่องของการค้าการขาย
อาใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้กับพี่น้องในชุมชนให้ได้มีรายได้เหรอ
อยาก อยากจะบอกต่อครับเพราะว่ามันเป็นของดีด้วยอีกอย่างคือมันก็
ครับ
พี่น้องจะได้มีรายได้นะครับและที่สำคัญคือของดีต้องบอกต่อครับเพราะว่าของดีบางเลนเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งสิ่งครับที่ต้องห้ามพลาดครับก็คือตลาดน้ำวัดลำพญาครับว่ามีของให้จับจ่ายใช้สอยเยอะมากครับที่สำคัญคือบรรยากาศดีอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนแบบนี้
ฮะ <chuckles> ครับ อืม ใช่ๆซึ่งก็มาได้ตลอดเวลาเห็นบอกว่าในเทศกาลต่างๆนะก็จะจัดงานอยู่ที่นี่เป็นประจำเลย
ใช่ๆอย่างลอยกระทงล่าสุดผมก็มาลอยที่นี่ครับเพราะว่าบรรยากาศดีมากครับแล้วก็พี่น้องน่ารักมากครับที่ตลาดน้ำวัดลำพญารวมถึงยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆครับที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ ฮะ อ๋องานจักสานเหรอ
งานจักสานอันนี้ก็ขึ้นชื่อครับเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับจากหลายๆตำบลเลยก็มาขายที่นี่เหมือนกันนะครับ
เออ ครับ อ่า ผักตบเนี่ยนะบางคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งไร้ค่าแต่ว่านำมาสร้างสรรค์
ครับผม
เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปเป็นสินค้าเป็นตะกร้า
ใช่ครับ ครับ
นะเป็นกระเป๋าจากสานจากผักตบชวา
ใช่ครับ
ก็ฝีมือ คนบางเลนก็มีนะฮะสายมูก็ห้ามพลาดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ สายมูก็ห้ามพลาดเพราะว่าจริงๆเรามีตลาดพระตรงนี้ด้วย
<laughs> ครับ
นะครับที่สำคัญคือมาแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้เลยครับ
สสเชิญหน่อยนะครับ
ก็เชิญชวนครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับรายการเส้นทางผู้แทนในวันนี้นะครับก็เชิญชวนที่บางเลนครับมีของดีคือตลาดน้ำวัดลำพญาครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับจากพื้นที่นะครับผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะครับอาหารอร่อยๆนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆครับมีขายอยู่ที่นี่ครับแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับเหมาะครับวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับขับรถมาเที่ยวกันที่บางเลนนะครับที่ตลาดน้ำวัดลำพญาครับผม
ครับ วันนี้เราลงพื้นที่กันหลายจุดครับสสแอร์ครับนะฮะในพื้นที่เขต
ครับผม
4 โดยเฉพาะอำเภอบางเลนนะ
ครับ
ครับมีอะไรน่าสนใจมากมายเลย
ก็ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำวัดลำพญาครับตลาดบางหลวงครับรวมถึงตลาดเก่าบางเลนด้วยนะครับรวมถึงไปดูแปลงนามาด้วย
ครับ ฮะ ใช่ใช่
เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์เลยทีเดียว
ครับก็เป็นเรื่องที่สสแอร์นะครับทำอยู่ในพื้นที่เป็นวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นเรื่องที่กำลังดูแลและแก้ปัญหาพี่น้อง
ครับ ครับผม
ในพื้นที่นะพี่น้องเกษตรกรเยอะนะที่นี่นะ
ครับ ใช่ใช่ครับก็คนมากกว่าครึ่งหนึ่งก็เป็นเกษตรกรครับในพื้นที่
ครับนะฮะรายได้ดีไม่ดีก็อยู่ที่ราคาผลผลิตทางการเกษตร
อืม ใช่ครับใช่เลย
เราก็ต้องดูแลเขาเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรา support ทั้งการจัดการน้ำครับแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงให้เรื่องราคาด้วยเรื่องต้นทุนการผลิตต่างๆด้วยครับผม
ครับ นะฮะ
เรียกว่าก็เป็นผู้แทนเราก็ทำหน้าที่เต็มรูปแบบครับเต็มที่เลยครับ
ครับโดยเฉพาะปัญหาต่างๆนะฮะนึกอะไรไม่ออกก็ยังสะท้อนมาที่ผู้แทนอยู่ใช่ไหม
มีครับเดี๋ยวนี้มีช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆรวมถึงเวลาลงพื้นที่อย่างเงี้ยก็พ่อแม่พี่น้องก็สะท้อนปัญหาต่างๆมาครับโดยตรงถึงผมได้เลยครับผมเสมอ
ครับ ครับนะจะได้ไปสะท้อนนะที่สภาไปหารือต่างๆแล้วก็ไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับท่านผู้ชมครับเส้นทางผู้แทนของสสแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันครับแต่สิ่งที่เหมือนกันคือการทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับรายการเส้นทางผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับพร้อมกันสสกิตติภณ
ครับผม ครับ ครับ
ปานพรหมมาศนะฮะลาไปเลยพร้อมกันเลยนะครับสสครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ